ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ กลัวว่า
อะไรวะ
มาเจอหน้าแล้วก็ไม่กล้าบอกอ่ะ ทำไงอ่ะบอกเลยนะ
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าตองสามีอะไรหรือเปล่า
สุริยา เอ่อ ได้ข่าวว่า ที่ทำศึกสงครามได้ชัยชนะกลับมาฉันเนี่ยตองสาก็อยากจะมาแสดงความยินดีให้กับพี่อะจ้ะ
ขอบใจมากนะตองสา ศึกครั้งนี้พี่ได้รับชัยชนะพี่ปลอดภัยดีขอบใจที่เป็นห่วงพี่นะ
คือแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
มีอะไรนะจ๊ะ
ที่ตองสาอยากจะมาปรึกษากับพี่สุรินยอจ้ะ
ตองสา เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเจ้าน่ะมีพี่ชายทั้งสองคน มีเรื่องจะมาปรึกษาพี่พี่ว่าตองสาน่ะเอาเรื่อง เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับมินคารามินพี่ชายของตองสาที่ยังดีกว่าพี่น่ะเป็นคนนอกอาจจะให้คำปรึกษาพี่ได้ไม่ดีเท่าไหร่
พี่ทั้งสองคนนะเขาไม่สนใจเราหรอก คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ
ที่สำคัญ
มันเป็นเรื่องของหัวใจอ่ะพี่สุรินยอ
เรื่องหัวใจด้วย
ฉันแอบรักผู้ชายเขาอยู่คนหนึ่งแต่ฉันไม่กล้าบอกรักเขาฉันจะทำยังไงดีอ่ะ
ตองสา ก็ได้จ้ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตองสาขอคำปรึกษามาได้เลยบอกพี่มาแล้วตองสาเนี่ยไปรักชอบใครอยู่บอกพี่ได้หรือเปล่า
จริงๆเหรอจ๊ะถ้าฉันบอก
จ้ะ
พี่จะช่วยฉันใช่ไหม
พี่ช่วยเต็มที่เลย
เออ เอาเป็นว่าไม่อ้อมค้อมก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ
คนที่ตองสารักนั้นน่ะ นั่นก็คือ พี่สุรินยอจ้ะ
พี่เหรอตองสา เดี๋ยวก่อนนะตองสา พี่ว่าตองสาเนี่ย ใจร้อนเกินไปหรือเปล่า ตองสาจะคิดว่าการที่เรามีชีวิตคู่มันเป็นเรื่องที่ง่ายแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลย คนเราถ้าหากว่าพร้อมจะมีคู่ครองแล้วเรือนสามน้ำสี่ งานบ้านงานเรือนกับข้าวกับปลาเจ้าก็ต้องทำให้ครบหมดทุกอย่างตองสาเนี่ยทำเป็นหมดแล้วหรือยัง
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงตองสาทำเป็นหมดแล้วจ้ะ
จริงเหรอตองสา ทำกับข้าว
ตองสาพอจะมีครอบครัวได้แล้วยัง ครอบใหญ่หรือยังเนี่ย
ถามอะไรนะ
ก็ตื่นเต้นอ่ะ
ตองสาโตเป็นสาวขึ้นเยอะแล้วตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย พี่ว่าจะให้โอกาสตองสาอีกครั้งหนึ่งที่ใช้เวลาตองสาเตรียมตัวนะ ตองสากลับบ้านไปก่อนวันไหนที่ตองสาพร้อมทั้งเรือนสามน้ำสี่งานบ้านงานเรือนกับข้าวกับปลาถ้าหากว่าตองสาทำครบหมดทุกอย่าง แล้วถ้าหากว่าวันนั้นตรงกับแรมสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงค่อยมาหาพี่นะตองสา
จริงเหรอจ๊ะ
พี่จะยกขันหมากไปสู่ขอแล้วกันนะ
จริง ฉันจะรอนะพี่สุริยา
ดีใจด้วยนะ รอวันแต่งงาน
แรม แรมสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวง
มันก็มีอยู่วะ
ข้างแรมก็มืดตึ๊บ
รอเลยรอเลย
เราเพื่อน
พระจันทร์
อะไร
คุยอะไรเขาคุยอะไรกันอ่ะ เออนะ พี่วันนี้เลย
วีวีนี่
เล่นตัวด้วย
นมกับพุงเท่ากันเลย
น่าเกลียด
ว่า พี่จ๋า
จ๋าเรียกใครอ่ะเรียกพี่เหรอว่าไงจ๊ะ
พี่ ใช่ คือว่า หนูอ่ะมีเรื่องอยากจะปรึกษา
ปรึกษา
ใช่
ปรึกษาปรึกษาพี่เหรอ
ใช่จ้ะ
ทำไมอะจ๊ะ
คือว่าหนูอ่ะชอบผู้ชายอยู่คนนึงแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึงพี่
แอบชอบผู้ชายอยู่คนนึง
ใช่
พี่ว่ารูปร่างอย่างน้องแอบยังไงก็ไม่มิดหรอกนะ
แอบไม่มิดหรอกเพราะจมูกเนี่ยจมูกเนี่ยโผล่ที่ที่แอบมาหน่อย
ล้าง
แหม
แอบชอบใครแอบชอบใคร
แอบชอบใครอะเหรอ ไม่กล้า เขินอ่ะ
มึงดูกัญชามาปะเนี่ย
เขิน
แอบชอบใครบอกมา
บอกเลยละกัน ชอบพี่อะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ชอบใครชอบพี่เหรอ
ใช่
อะไรแล้วกู
อ้าว
เอ้าอะไรตรงไหนอะ
ผมไม่ชอบอยู่ใหญ่ขนาดนี้หายหน้าร้อนนี่นอนบังพัดลมกูตายห่าเลย
มึงก็ใช้พัดลมเพดานดิ
เออน้องจ๊ะถ้า
เกิดบ้านไม่มีหลังคา
อยู่ยังไง อะไรจ๊ะ
เอางี้ละกันชอบพี่ใช่ไหมเอางี้ กำหนดวันแต่งงานเลย
จริงเหรอ
วันที่สามสิบกุมภาพันธ์พี่จะยกขันหมากไปสู่ขอน้องที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ ได้วันแต่งงานแล้ว
สามสิบกุมภา
ไอ้ตัวเล็ก
สามสิบกุมภา แม่ยี่สิบเก้าวันเลย ก็มันเอา
สวัสดีค่ะพี่
นะ โอ้ พัฒนาขึ้นเยอะนะเนี่ย ใส่ชุดเป็นสีมะละกอเลย นี่ ขวางทำไมอ่ะพี่จะไปตามเพื่อนพี่
หนูอยากถามพี่ว่าหนูโตยังอ่ะ
ฮะ มึงก็ดูตัวมึงดิมึงโตยังอ่ะ ฮะแล้วทำไมยังมีอะไร
มีความในใจจะมาบอกพี่อ่ะ
มีความในใจจะมาบอกพี่จะบอกว่าอะไร
หนูอยากได้พี่ทำผัว
อยากให้พี่ทำผัว ใหญ่พอยังฮะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ทำหน้าพี่
เสียหน้าไปเลย
ขโมยจะกินเข้า
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบน้องอย่าเพิ่งรีบค่อยๆดูไปเรื่อยอย่าเพิ่งชอบพี่คนเดียวหัดไปมองคนอื่นบ้างเปิดใจให้กว้างอย่าเพิ่งรักพี่คนเดียว อืมจริง แต่พี่จะบอกอะไรให้ แล้วพี่จะถามด้วยว่ารู้ไหมทำไมคนขายพวงมาลัยถึงเอาดอกรักปลอมอะ มาทำดอกไม้ ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอเพราะว่ารักแท้มันหายาก
อึ้งไปเลยอ่ะ
ชมการแสดงกันต่อ
เดี๋ยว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  มันไม่มีนะไอแรงสิบห้าข้ามเนี่ย ไม่มีแรงสิบห้าข้ามอ่ะ ใช่ เดี๋ยวแล้วแล้วของฉันล่ะสามสิบกว่า ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไร ชาตินี้ ฉันจะรอพี่ไม่ว่านานแค่ไหนฉันก็จะรอพี่สุริยา
กลับบ้านเถอะ
หลอกฉันอีกแล้ว
เอาเฮ้ย